ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจและเป็นห่วงเป็นใยเนาะนะครับก็ขออนุญาตพี่น้องเลยว่าเฮาก็คงสิทำกันสถานการณ์ณตอนนี้ด้วยเหตุบ้านการเมืองอ่าทางภัยสงครามพี่น้องครับคนกับอารมณ์คนกับบ่ปานใดในเขตพื้นที่ของเรานะครับสงครามก็หนักขึ้นไปเรื่อยนะครับก็คงสิขออนุญาตพี่น้องนะครับว่าเฮาสิได้เลื่อนมื้อเปิดฤดูกาลรอบสองอีกนะครับอีกครั้งหนึ่งครับ